สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เย็นๆป้าแมวก็พามาเที่ยว ชมสวนบ้านคุณยายบัตรอีกแล้วนะคะ บ้านคุณยายบัตรนะคะ เป็นสวนบ้านคุณยายบัตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาเริ่มกันที่เพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชมเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ มีกี่กระถางเนี่ย อ้าว ท่านผู้ชมค่ะคุณยายบอกว่า ให้อยู่ที่150 บาทนะคะท่านผู้ชมเพชรเจ็ดสีลุ้นด่าง150 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมรีบมานะคะ กระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม150 บาทนะคะเพชรเจ็ดสีลุ้นด่างนะ150 บาทนะท่านผู้ชม นี่นะคะ ต่อมาเป็นเศรษฐีพันล้านนะคะท่านผู้ชมเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมแบบนี้นะไซส์แบบนี้เลย นี่นะคะป้าแมวพาดูนะไซส์แบบนี้เลยนี่นะคะ เศรษฐีพันล้านลุ้นด่างอยู่ที่350 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ350 บาทเนาะ แล้วมาต้นนี้คุณยายขอนะคะนี่ต้นนี้ติดด่างนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ติดด่างขอ450 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต้นนี้ขอ450 บาทนะคะท่านผู้ชมมีต้นเดียวนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมป้าแมวพามาเที่ยวได้ของถูกๆกลับบ้านนะคะท่านผู้ชมรีบมานะคะแล้วต้นไม้ต้นนี้แปลกๆแปลกๆแปลกๆตรงที่ว่าคุณยายบอกว่ามันติดด่างคุณยายขออยู่ที่300 บาทนะคะท่านผู้ชม300 บาทเนาะ300 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนเพชรเจ็ดสีต้นใหญ่ๆกัดสีแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม คุณยายขออยู่ที่270 บาทนะคะ270 บาทเนาะกัดสีแล้วนะคะ270 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ270 บาทนะคะ ต่อมาเป็นนพเก้าลุ้นด่างนะคะ นพเก้าลุ้นด่างค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะนพเก้าลุ้นด่างแบบนี้เนาะ กระถางละ250 บาทนะคะท่านผู้ชมนพเก้าลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ250 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมค่ะต่อมาเป็นหงเหินแบบนี้นะคะหงเหินนะคะท่านผู้ชมหงเหินไซส์นี้100 บาทนะคะท่านผู้ชมไก่ตัวงามของคุณยายอ่ะ ไก่ตัวงามของคุณยายอยู่ที่60 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ60 บาทนะคุณยายมีไม่กี่กระถางนะคะ60 บาทเนาะท่านผู้ชมค่ะมาดูชายชนคุณยายนะคะป้าแมวพามาดูนะคะวันนี้ชายชนคุณยายคุณยายบอกว่าปล่อยให้หน่อยคุณป้าแมวอ่ะป้าแมวมาปล่อยให้นะคะกระถางละ150 บาทนะคะท่านผู้ชมชายชนลุ้นป้าย150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะรีบมานะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าแมวพาดูนะคะ มีไม่กี่กระถางเนาะชายชนลุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะป้าแมวส่งให้ดูนะคะ150 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมชายชนลุ้นป้ายนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมต่อมาเป็นกุมภกันของคุณยายนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะกุมภกันเนาะสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะกุมภกันนะคะ ท่านผู้ชมถามป้าแมวได้นะคะต้นนี้หงเหินต้นนี้คุณยายขออยู่ที่100 บาทนะคะท่านผู้ชม100 บาทนะหงเหินต้นนี้นะคะ นี่นะคะป้าแมวบอกราคานะ นี่คือราคาบ้านคุณยายนะคะท่านผู้ชมค่ะ150นะคะชายชลรุ้นป้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะต่อมาเป็นสตรอเบอรี่พิงค์นะคะทำไมถึงเรียกว่าสตรอเบอรี่พิงค์นี่ท่านผู้ชมดูสิสีเขาจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะนี่เนาะ นี่นะคะสตรอเบอรี่พิงค์นะคะท่านผู้ชมเขาจะเริ่มกัดสีเหมือนแม่เขาแล้วนะคะคือต้นนี้คือต้นแม่นะคะท่านผู้ชมค่ะสตรอเบอรี่พิงค์นะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้เลยเอาไปกระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ สวยๆสตรอเบอรี่พิงค์เนาะ ท่านผู้ชมค่ะต่อมาก็เป็นไก่ที่ป้าแมวบอกเนาะนี่นะคะท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ป้าแมวบอกไก่กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่เนาะลายเขาสวยๆแปลกๆ กระถางหนึ่งท่านผู้ชมค่ะดูใบนี้เห็นไหมคะเขาจะมีสีเนี่ยคือหนึ่งกระถางเขามี2สีเดี๋ยวป้าแมวหยิบให้ดูปึ๊บนี่เลยนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมคะ อันนี้จะกินออกส้มๆอันนี้จะเป็นชมพูเห็นไหมคะท่านผู้ชมมี2สีนะคะท่านผู้ชมคือกระถางละ50 บาทเนาะ เนี่ยเขาจะมีแปลกๆเห็นไหมคะ เป็นลูกไม้ไก่นะคะท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมใบเขาก็แปลกๆนะคะ ป้าแมวพาดูเนี่ยเป็นลูกไม้ไก่นะท่านผู้ชม แต่ละต้นเขาก็จะเล่นสีเล่นลายออกไปไม่เหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมคะท่านผู้ชมเขากัดสีทุกต้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็เป็นชมพู ชมพูทั้งต้นเลยเนี่ยป้าแมวดูสิ เนี่ยท่านผู้ชมดูสิ มันจะสวยแตกต่างกันไปนะคะเป็นลูกไม้ บางต้นก็ขึ้นหัวแล้วเนาะน้องเขาบอกเกิดหัวขึ้นมาแล้วนะคะสร้างหัวขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะเป็นลูกไม้ไก่นะคะท่านผู้ชม กระถางละ50 บาทนะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมคะ เย็นๆป้าแมวก็พามาดูบอนสีสวยๆอีกแล้วท่านผู้ชมค่ะ ถ้าป้าแมวพูดอะไรผิดไปไม่ถูกใจท่านผู้ชมป้าแมวก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะป้าแมวก็พามาดูบอนสีสวยๆเนาะ ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะลูกไม้ของคุณยายนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ลูกไม้ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม150 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะคะในถาดดำๆนี่เนาะในถาดดำๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะป้าแมวพาดูเนาะ150 บาททุกกระถางนะคะลูกไม้ค่ะ แล้วต่อมาเป็นพรเจ้าสัวลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมค่ะพรเจ้าสัวลุ้นด่าง ยายก็บอกให้ไปเลย250 บาทกระถางละ250ต้นนี้มีติดด่างมานิดนึงแล้วเนี่ยนะคะพรเจ้าสัวนะคะท่านผู้ชมค่ะ250 บาทนะคะท่านผู้ชม บ่อเงินยายขายให้200 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะ200 บาทจ้าท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีรุ่นด่างนะคะท่านผู้ชมสวยๆนะกระถางละ150 บาทชายชนก็150 บาทนะคะส่วนเศรษฐีพันล้านลุ้นด่างอยู่ที่350 บาทนะคะป้าแมวย้ำนะต้นนู้นกระถางที่เพชรเจ็ดสีขัดสีแล้ว270 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วมาเศรษฐีพันล้านต้นนี้ป้าแมวย้ำให้นะคะต้นนี้เลย450 บาทนะคะมีต้นเดียวเนาะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ป้าแมวให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ